สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านสำหรับวันนี้จะขอนำเสนอเรื่องราวการน็อกเอาท์ของมวยไทยนะครับ ซึ่งจะเป็นมวยไทยยุคกลางๆนะครับท่าน มาดูสิครับว่ามวยไทยยุคนั้นชกกับต่างชาติเขาชกยังไง สำหรับคู่นี้กางเกงแดงหานสู้เปรมชัย นักชกจากเพชรบูรณ์กางเกงน้ำเงิน นักชกจากอิตาลี มิเชลมาตินีท้าวกาดำพากย์เป็นภาษาอีสานเอาว่าจังไดมิเชลมาตินีกางเกงสีน้ำเงินพุ่นนะเห็นว่าหานสู่ลมลงไป วันทอง เอากรรมการให้สัญญาณชกแล้วครับเนาะเอาการชกครั้งนั้นเกิดขึ้นบนอังกฤษโอ้โห ถึกเตะกระดูกสวงดังบึ้มเลยพี่น้องเอากรรมการนับ เอาหลังจากที่กรรมการนับแล้วก็ลุกขึ้นมาอีกกันตัวสำหรับมิเชลนะครับเนาะ หานสู่เตะขวาโอ้โหอีกแล้วเข้าม่องเก่านะครับเนาะเอา ดูกซ่วง เอา มาแล่ นาทีเด็ดช็อตเด็ดโอ้โหเอาเนี่ยเอาโดน 2-3 ครั้งโอ้โดนเข่านะครับเนาะเอานี่โมโหนะครับเนาะมิเชลนี่โมโหศูนย์นั่นแหละถึกเตะคักเตะเน่ไหมเนาะนั่นเห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่โอ้โห โดนเข่าเข้าหน้านะครับเนาะฟงโด่งอะไรเอากรรมการจับแขนตัว อากามาแลคู่ต่อมานะครับเนาะเอาชัยนรงค์สเขตตรึงชันนะครับคนที่หันหน้ามาน่ะเห็นบ้านตัวโมราเจฟฟี่ฝรั่งเศสคนที่หันหน้ามาตัวฮ่าเอากางเกงสีเดียวกันนวมสีเดียวกันเนาะหาขวาเอาชัยนรงค์เตะไส้ของหน้าท้องโอ้โหชัยนรงค์แทงเข่าเห็นไหม ชัยนรงค์มีดแถบดำอยู่กางเกงเตะไส้โอ้โหพี่น้องเอ้ยเอา เตะดุกซ่วงไปจุกถึงหลังนะเนี่ยกรรมการนับมันแล้ว เอากรรมการนับแล้วเอาสู่ต่อนะครับเนาะเอาเจฟฟี่นักชกจากฝรั่งเศสอันตัว เอาว่าจังไหนทัดมาล่าแอร์และแน่นแหละ เอากรรมการให้ลุกขึ้นมาสู่ต่อละสำหรับเจฟฟี่นะครับ เอานั่นเห็นบ่เช่นนรงเตะเข้าหน้าท้องโอ้ยจุกพี่น้องเอ้ยเอายุติการชกนะครับเนาะ เอากลับมาแลกคู่ต่อมาอีกกันแล้ววันนี้หลังจากที่เจฟฟี่แพ้น็อกชัยนรงค์แล้วสำหรับคู่นี้โอ้โหพี่น้องเอ้ยจับตาดูให้ดี เอาการชกก็เกิดพุ่นละอังกฤษคือเก้าคนละ สำหรับมุมน้ำเงินมวยญี่ปุ่นนะครับแทงเขาเห็นไหมแทงเขาแล้วมวยไทยนะครับเนาะสาธิตคงอุดมมุมแดง น้ำเงินดาเตะฮิเดกิ เห็นว่าสาธิตเอาสาธิตแทงเขาโอ้โหพี่น้องเอ้ยผวนเข่าล้วนๆเนาะครับเอาจับตาแล้วเนี่ยเอาเมื่อก่อนเขาให้ล็อกตีได้ล็อกตีได้เห็นว่านั่นเห็นว่านั่นโอ้ยโอ้ยออกคางแล้วโอ้ยนั่นว่าจังไดล่ะดาเตะฮิเดกิเอานั่นเอาสาธิตว่าจังไดสาธิตตีเข้าแล้วโอ้โหเอาเข่านะครับเอาเข่าเข้าเข้าเข่าเอานั่นเห็นว่านั่นเห็นว่านั่นเขาท้องน้อยแอละแน่ฮ่าฮ่าฮ่าเห็นไหมตัวเอานักชกญี่ปุ่นในสมัยก่อนนะครับเนะแพ้เข่ามวยไทยเนี่ย เอาแต่สมัยนี้ยากซะแล้วเพราะว่าเขาเรียนมวยไทยนะแล้วก็แถมห้ามล็อกตีเข่าอีกเห็นไหมเห็นตัว เอาพี่เลี้ยงขึ้นมาปัวนะครับเอา เอากลับมาแล่ภาพช้าว่าถือเขายังไงถึงแพ้น็อกเนี่ยเข่าโค้งเนี่ยโอ้โห พี่น้องเอ้ยดูกสวง อุ้ย เอาดูกสวงกับซี่โค้งนั่นละดังป้องล่างบัดนึง เนี่ย จำมับบ่เนี่ยโอ้โห เอา หน้าท้องเต็มเต็มเนาะครับเนาะ ถ้าเอาแขนมากันนี่เราก็ต้องพยุงปีกเห็นบ่นี่คือการพยุงปีกเนี่ย มาแล่ดอกนี่วะเนี่ย โอ้โห พี่น้องเอ้ยเงื่องเธอเลยสำหรับผู้นี้จับตาแล่ให้ดีบุญชัยสทวานนท์นะครับเนาะโอ้โห มุมแดงแล้วกางเกงสีขาว กับโจเวอิเลอร์นักชกจากฮอลแลนด์เห็นบ่อนตัวเนี่ยเอากรรมการกระชากออกมา เอาแท่งเขาจำมับเอาจับตาแล่ให้ดีคู่นี้โอ้โหดูเดือดจังเลยนะครับเนาะ สำหรับมวยไทยบุญชัยฟันศอกของงอนต้อดังป้องล่างอีกแล้วเอานะเห็นบ่เตะใส่ของนาท้องเนี่ยเอามวยไทยสมัยก่อนนะครับเนาะตีกับต่างชาติไม่ต้องเล่นเชิงกันตัวเห็นว่าเตะขาโอ้ยแอละแน่เอากรรมการนับบ่นับนะครับเนี่ยเอาไล่เข้าไปเตะขาอีกแล้วนั่นเอาล่องเมืองตีกับบุญชัยพวดนะโอ้โห เอานั่นเตะขัวถือกันข้อเอาเนี่ยแทงเข้าตัวเอาไม่ต้องเล่นเชิงแล้วครับเนาะสี่เล่นแทงยังภาษาเชิงนี่ใช่ไหมนั่นแหละใส่หลดแล้วเนี่ยเอาแทงเข้าเอาล่องเบิ้งโจโอ้โหโจแอแล้วเนี่ยเอา ว้าวคือขาคอยคักแท้แล้วโจว่าถือเตะเขาหน้าท้องเอาใจให้แล้วโจเอาโมโหนะครับเอาโมโหแต่ทำอะไรมวยไทยได้หรือเปล่าแล้วเนี่ย เอาแท่งเขาอีกแล้วโอ้โหเข่าแต่ละบาทเอาเตะเข่าหัวไรเตะเข่าดุกสวงโอ้โหพี่น้องเอ้ยเอานั่นที่ว่าแท่งเขาอีกแล้วเอาโจก็บืนหนีนะครับเนาะเอาว่ายังไงว่ายังไงตัวถอดหัวน่ะเอาถ้าถอดหัวแล้วก็หมดแล้วนะครับเนาะนั่นเอาจับขาได้ ฟันศอกโอ้ยดังบึ้มเลยพี่น้องเออว้าวเศร้าตีแล้ว กูเศร้าตีแล้วฟันศอกกูหักกว่าฟันศอกกู ฟันศอกกู ฟันศอกกูว้าวว่าต้องมานับกูเศร้าตีแล้ว เอา ว้าว เอามวยไทยเขาไปขอโทษแล้วครับเนาะ <laughs>
ฟันศอกกูว้าว
เอาโดนศอกนะครับเนาะเอาเดี๋ยวเข้าตรงเบ้าตานั่นแหละ แต่การชกก็เป็นแบบมวยไทยเต็มร้อยนะครับเนาะหมัดเท้าเข่าศอกแล้วแต่ว่าถือศอกแล้ว เสียเส้นนั่นแหละบ่เคยถือศอกมาเนาะ
วัดตีให้แม่มันหรอกฟันศอกกูลงหานก่อน
เอาโดนศอกนะครับนะไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าไม่ยอมชกกันตัว สำหรับคู่นี้นะครับคาดเชือกมวยไทยกับพม่าบุรุษเหล็กเพชรยินดีมวยไทยอะคาเดมี่นะครับลูกครึ่งไทยเยอรมันกับมวยพม่าขยาวซินรัตนะครับโดยการชกในครั้งนั้นเกิดขึ้นที่ประเทศพม่าพุ่นแล้ว
ว้าวเขาสิตีกันแล้วห้ามมาฟังแล้วมวยไทยกับพม่าสิตีกันวันทองหากินเอ้ย
สำหรับนี่ก็คือบุรุษเหล็กเพชรยินดีมวยไทยอะคาเดมี่นะครับลูกครึ่งไทยเยอรมันเอาพวนเห็นบ้านตัวพวนวายนั่นแหละ เอาสำหรับนักชกพม่าโอ้พวนนะเห็นว่าโอ้ยเป็นตาย่านให้เนาะครับเนาะ ขยาวซิลัดนะครับ เป็นแชมเปี้ยนพม่านะครับนะแชมป์ภูมิภาคแล้วก็แชมป์พม่า โอ้ยบ่ธรรมดาเอานั่นนะกรรมการบุ้ยเบื้องหน้าเป็นตาเอาเรื่องนะครับกรรมการเนาะ โอ้ เบิ่นสิ38แรงเทียนอยู่ที่ <laughs> เอายกแรกว่าจังได๋ตัวผู้สาวชูป้าย เอาหลังจากที่พิธีกรรมบนเวทีเสร็จสิ้นแล้วก็ ล่ำกันเท่าแล้วบัดนี้ เอา ต่อไป ตีกาดา พอแล้ว พอแล้วช่าหมาพอแล้วตีกาดา ตีกาดา เอาหลังจากที่กรรมการให้สัญญาณโชกตีกันท่อนแล้ว เฮ้ยสิไปนั่งขัวในบักคามอยู่จังไหนพวกน่ะเห็นว่าพม่า ตีก้อนนั่นแหละเปิดก่อนนั่นตัว บุ้ยบังยั่นนั่นแหละพี่น้องแลเอ็นเอ็นนั่นแหละเอาพวกน่ะ เอารูปหล่อนะครับนะมวยไทยเราเห็นบ่แอละแน่แล้ว ลูกครึ่งนั่นน่ะ มันสิธรรมดา เอาเตะขาพับนอก เอาพวก เอากรรมการกันคนรวยอยู่ดอกมือนี่พ่อเบิ่งอยู่ นั่นรวยแมบ <laughs> เอาเตะเขาสะโพกนั่นแหละบุ้ยเบิ่งการตั้งการของมวยพม่าเนี่ยพวกน่ะเห็นว่าฟันศอกเตะใส่ ลองเบิ่งตี้บุรุษเหล็กนี่ประมาทบ่ได้ดิ เขาเอาหัวโมงกันแล้วเอานั่นน่ะแน่ เอาเนี่ยคือวิธีลบนะครับเนาะ เอาไม่มีการขอเวลานอกนะครับนะถ้าแพ้แล้วแพ้เลยเห็นตัว กติกาว่า อาวุธเล็กเตะขาเขาพับนอกเอาถึกเตะขาเขาพับนอกขึ้นเตะไส้มันก็สำหรับมวยพม่า บุ้ยเบิ่งหน้าได้ล่ะ มวยพม่านะครับเนาะเอาหน้าจังซี่ล่ะคนบ่ยอมคนเด้หน้าจังซี่ ควรน่ะเห็นบ่อันตัวเอานั่นเตะไส้ไม่โดน เอาเตะขวาไม่โดน สำหรับบุรุษเหล็กนะครับ เอาบุรุษเหล็กเนี่ยอยู่มุมน้ำเงินนะครับเนาะมวยไทยนะเนี่ย กรรมการก็ ยังโคจรไปโคจรมา มาโซ่คางคืนคางแลมอยู่นี่แหละ เอาว่ายังไงบุรุษเหล็กเพชรยินดีมวยไทยอาคาเดมี เอาถีบไส้นะครับเนาะสำหรับมวยพม่า เขย่าชินและ นั่นเห็นบ่เอาหัวมง <laughs> ฮ่าฮ่าเออว่าจังไดตกปอกกันแล้ว เอาหัวตำนะครับนะเอาถ้าโผล่เข้ามาเนี่ยโอ้โห ถ้าตีศอกทัดมาลาสวนนี่ไว้ ข้างบนเสียใหญ่ไปยุกกระม่อมพุ่นตี นั่นเห็นบ่นั่น นั่นเห็ดตะปู <laughs> เอาถีบใส่มาเอาเตะหัวโอ้โหพี่น้องเอ้ย สวยงามจังเลยมันเถาะเอานั่นน่ะผู้สาวถ่ายรูปนักมวย เอา เห็นมวยไทยขาวๆก็อยากถ่ายรูปโลดี ลูกครึ่งเอานั่นเจอมัดสวนเขาคือกันแล้วว่า ฟันศอกโอ้ยอ้าวพี่น้องเอ้ยเอาศอกสวนนะครับเนาะเนี่ยเอาเนี่ยเอาลุกเร็วนะครับกรรมการไม่นับเอาแท่งเข้าตัวบัดนี้ ล่องเบิงตีกับบุรุษเหล็กนะครับ ไว้สันบ่แข็งในบ่ได้ซื้อว่าบุรุษเหล็กที่พูดเห็นบ่ทัดมาล่า เอาจ้วงหมัดมาเตะซ้ายไม่ถึงนะครับเนาะมวยพม่า บุรุษเหล็กเตะขาเอานั่นเห็นบ่เห็นบ่นั่นแล้วทั้งต่อยทั้งแท่งเขาเอานั่นเฮ้อไม่หยัง เอาหมอนี่ว่าลมดีแท้ เอาบุรุษเหล็กฮุกซ้ายโอ้ยเอากรรมการนับเอา
คะโม ติ อันนี้ โต เด งา เชม คณิ ชิ ชิ โก ตาเซขมิ้นซะไปเลย
ฮ่าฮ่าเอาลุกไม่ขึ้นนะครับเนอะเว้ยแพ้น็อกกันแล้วเอา สำหรับคู่ต่อมาโอ้โหจับตาดูให้ดีนะครับท่านศักดิ์มงคลสิทธิ์ชูโชคและที่ท่านเห็นอยู่ตอนนี้ศักดิ์มงคลไหลหลุดนะครับเนี่ย ในตอนนั้นขึ้นชกกับนักชกจากฮอลแลนด์เพอร์รี่อเบดานะครับ5 ธันวามหาราช 2542 ที่ท้องสนามหลวงอันนี้ก็มาแล่ภาพชานะครับเนี่ยโอ้โหโดนหมัดนะครับนะ ศักดิ์มงคลเนี่ย เอาไหล่ซ้ายหลุดนะครับในขณะที่ชกนะเนี่ยแต่ก็สามารถสู้ต่อพวดมาเห็นบ่คนเบิงสับลาบอยู่ อันนี้ก็คือท้องสนามหลวงนั่นแหละ ตอนนั้นก็มีโอกาสได้ไปดูนะครับนะแล้วก็อยู่ตรงมุมของศักดิ์มงคล ทางทีมงานก็บอกว่าถ้าไม่ไหวให้ยอมแพ้ แต่จับตาดูให้ดียกที่5เอานั่นนะโอ้โห ดังแกะหลุดพี่น้องเอ้ยเตะเข้าแขนเลย ศักดิ์มงคลเตะเข้าแขนของเพอร์รี่อเบดา เอาต้นยกที่5เอายอมแพ้บอกกรรมการว่าไม่สู้ เอามาแลศักดิ์มงคลว่าเป็นยังไง เอานี่ขณะที่เตะไปไหลก็หลุดนะครับนะเนี่ยโอ้โห เอาถ้าไม่ได้ลูกเตะลูกนั้นนะก็คงจะต้องยอมแพ้เราเห็นว่านั่นเตะใส่ แล้วก็โดนเตะขวาเข้าที่แขนนะครับนะนี่แต่ก็กัดฟันนะเนี่ยเอา เนี่ย กัดฟันดอกสุดท้ายเนี่ยโอ้โห พี่น้องเอ้ย เอา อันนี้ก็แขน broken arm นะครับเนาะ สำหรับศักดิ์มงคลก็ไอ้ไหล่หลุด อันนี้ตอนที่เตะเขาเนี่ยไหล่หลุดแล้วนะครับนะ เขาเอื้อนว่าพลิกล็อกตัวนี้เอา ก็ กรรมการก็นับแล้วก็ให้ยอมแพ้ก็ยอมรับความพ่ายแพ้นะครับนะ
ว้าวสำหรับคู่นี้เป็นการชกกันระหว่างมวยไทยกับมวยบ่ไทยซ้ำนี่ล่ะ
ก็มาแลคู่นี้สิครับคู่สุดท้าย ช้างน้อยสีมงคลกับเรซุลลิงนะครับ เอาแปลกยังไง จับตาดู เอาคู่นี้แปลกดีครับนี่ เอาหลังจากที่งัวโศกได้แนะนำตัวแล้วครับพวกนะเห็นบ่กรรมการก็เรียกนักชกทั้งคู่เข้ามา แล้วก็ให้สัญญาณชกตอนตัวยกแรกไหมเนาะเอาช้างน้อยสีมงคลเอาจับตาดูให้ดีนั่นเห็นบ่ เอาพี่เลี้ยงก็ไม่เห็นตัวนักมวยก็ไม่รู้สึกนะครับเนาะ ช้างน้อยสีมงคลมีมงคลอยู่บนศีรษะ <laughs> เอาลืมถอดมงคลนะครับเนาะกรรมการต้องถอดให้ ได้จมม้วนบูละกรรมการเอานั่นเห็นว่าเตะขาล้มมาแล้ว สำหรับเรชิลลิง เตะขาอีกครั้งล้มอีกแล้ว ดากกระแทกพื้นดังโป้งล่างบัดนึงเอา ล้มอีกวะอันนั้นนั่นนั่นว้าวกูบ่ล้มดอกวันนี้พะนะเห็นบ่อันตัวบ่ล้มแล้ว เอาสร้างน้อยขยับเข้าหาเอาล้มบ่เอาล้มอีกแล้วที่นี่ เอาว่าเป็นกระนุ่นดากรถเหรอสิขึ้นล้มหลายเทียแท้ ว้าวมึงจะล้มดูหลายพนักกรรมการว่า เอา ล้มเทียนี่บ่ลุกแล้วพัน <laughs> จับตาแล่ อันนั้นช้างน้อยเห็นบ่ช้างน้อยเตะขาล็อกมาโอ้ยโอ้ย2 บาทพี่น้องเอ้ยดังบึ้มเพื่อนเอากรรมการ
4 5 6 7 8 9 9แล้วได้ เอา ten บ่ ten บ่ เออเอา ten บ่ เอา ten สนา
พะนะ เอา กรรมการให้โอกาสนะครับ เอาแต่คือสมิงเขากับผู้ใด เอาจบสละ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับจากท้าวกาดำ